สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ ดาวเสาร์ค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะกระต่าย ดาวเสาร์ย้ายไป อยู่ในเรือนปัตตนินะคะ ดาวเสาร์อริ อุปสรรคปัญหา ความเจ็บป่วย สิ่งที่จะได้มา การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาค่ะ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็คือ ตรงเข้มแข็งนะคะ คือดาวที่ ไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหานะ อริ อุปสรรคปัญหา อริศัตรูเป็นยาชูกำลังนะคะ อุปสรรคปัญหาการแข่งขันนะคะ ชัยชนะที่จะได้มา ต้องได้พบกับความเหน็ดเหนื่อยยากนะคะ ไม่ได้อะไรได้มาโดยง่าย เสาอริ ย้ายไปอยู่ในเรือนราหูปัตตนิหุ้นส่วนคู่ค้าคนรัก คู่ครอง เสาเล็งลัคนานะคะ เสาไปอยู่ในเรือนคู่มิตรมิตรสหาย การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกฝ่ายฝ่ายตรงข้ามคู่ค้าคนรักคู่ครอง สามีภรรยา การเข้าไปมีหุ้นส่วนกับอีกฝ่ายนะคะฝ่ายตรงข้ามค่ะ เสาเจอดาวราหูคู่มิตรปัตตนิดาวราหูปัตตนิก็ไปอยู่ในเรือน เรือนที่ดีงามนะคะ ก็จะได้รับความ สำเร็จ กับสิ่งที่ทำค่ะจะเกิดความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตยาวไปเลยค่ะ ตลอดอีกเจ็ดปีข้างหน้า นะกับ การงานและการกระทำสิ่งที่ได้เริ่มต้นแล้ว เมื่อสองปีครึ่งที่ผ่านไปหนึ่งมีนาคมนี้นะคะ ยาวไปสองปีครึ่งค่ะ ญาติมิตรพี่น้องค่ะ การงานการสังคมเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ ตนเอง ได้เป็น ผู้บริหารปกครองเหมือนพ่อแม่ปกครองลูกนะคะ มีภาระนะคะ ได้เติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้ บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่ได้ รับภาระ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะวางเฉยอุเบกขานะคะมันเกินหน้าที่ของเราที่ จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ต้อง วางเฉยจะได้ลดภาระนะความ รุ่มร้อน ก็จะเกิดความสุขสงบที่ตัวเรา ด้วยการศึกษาดีความรู้ดีชาติเชื้อตระกูลดีนะคะมีภาระ ก็ได้ทำงาน กสิกรรมงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ ภายภาคหน้า จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะความโชคดีกำลังจะมาเยือนค่ะความมั่นคงกำลังจะปรากฏ นะ ได้ร่วม การสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่นะคะครอบครัวค่ะปู่ย่าตายายนะครอบครัวความมั่นคงค่ะ ตนเองนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเดินทางค่ะ การบริหารการปกครอง กำลังโชคดีนะแต่ภาระนี้เหน็ดเหนื่อยยากนะกว่า จอมราชันจะก้าวขึ้นไปสู่บัลลังก์นะคะ ต้องทำเองด้วยค่ะนะ เมื่อจอมราชันปรากฏนะความมั่นคงจะปรากฏด้วยเลือดลมขยันค่ะ ดาวอังคาร ครูท่านทักนะ เพื่อนนะคะหุ้นส่วนคู่ค้า ครอบครัว ความหนักเหน็ดเหนื่อย เสาในเรือนราหูราหูอังคารราหูครูท่านทัก ก็ได้ติดต่อค้าขาย กระจายต่างท่าต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เพศตรงข้าม คนต่างที่ต่างถิ่นคนที่ มีความมั่นคง ตนเองก็ได้ ร่วมกันค้าหาลาภผลหาการเงินรายได้การเปลี่ยนแปลงนี้ ต้องขยันให้มากค่ะ ขยันแล้วความเหน็ดเหนื่อยยาก สิ่งที่คิดเอาไว้ก็จะหายเหนื่อยนะคะ เรา จะนำเรือ แล่นไปในระหว่างที่ คลื่นลมแรงเรือก็คว่ำนะปัญหาคลี่คลายตามวันเวลา ก็พักผ่อนไปด้วยทำการงานไปด้วยค่ะอยู่ใกล้แหล่งน้ำ สิ่งที่ปรารถนา ก็ได้ รางวัลให้กับชีวิตค่ะได้การเงินเป็นผลตอบแทน กับลาภผลที่ทำร่วมกัน กับคู่ค้านะคะ ด้วยเลือดลมขยัน ได้ติดต่อค้าขายได้ลาภทางไกล นี่มีการเงิน จากหนทางไกลก็ต้องแลกเปลี่ยนกันนะคะ ตนเองก็เข้าไปเกี่ยวข้อง กับทางไกลค่ะการเดินทางด้วย การลงทุน ก็ได้พบกับ การที่เข้าไปเกี่ยวข้อง การค้าขายลาภผลการเงินรายได้ มีส่วนแบ่ง กับอีกฝ่ายหนึ่ง ก็จะได้ลาภ มีการเงินใช้ไม่ขาดมือเป็นการเริ่มต้นที่สมหวังนะคะภายภาคหน้านี้ก็เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ กับการค้านี้เป็นการเริ่มต้น หาการเงินราบผลหารายได้ จากความขยันมุ่งมั่น ของตนเองค่ะ กับ การได้ ไปเกี่ยวข้องกับคนที่ อยู่หนทางไกลต้องเดินทางค่ะ สองปีครึ่งที่ผ่านไปนะคะมีเหตุการณ์วุ่นวายนะคะ นะรถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน นะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ หุ้นส่วนนะคะ อุปสรรคปัญหา ยังคง ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกันค่ะ เป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติค่ะ การร่วมกันงาน โกลาหลวุ่นวายค่ะ ความหวัง กับบุตรหลานบริวารกับคนอ่อนวัยกว่า ก็มีเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันในเรื่องการเงินผลประโยชน์นะคะ เป็นเรื่องราวของความ ผูกพันกันนะ ได้เรียนรู้เจ้ากรรมนายเวรก็คือ คนที่ใกล้ชิดนะคะ ก็ต้อง ร่วมกันงานกันอยู่นะแต่ก็ต้องคอยระมัดระวังเรื่อง ผลประโยชน์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันค่ะ อันนี้ก็มี เหตุการณ์ให้ให้ซ่อมแซม บ้านนะคะ ให้ซ่อมแซมเพื่อ การได้ พบกับความหวังใหม่นะคะ เหตุการณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ สองปีครึ่งที่ผ่านไป ปัญหาคลี่คลายตามวันเวลาค่ะ ได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ เลือดลมกล้าขยันนะทายดาวอังคาร เลือดลมดีค่ะเป็นขยันเป็นคนมีความ ก้าวหน้าค่ะ จะได้พบกับความมั่นคงหาลาภผลการเงินรายได้แต่ก็มีเหตุให้ได้พบกับบริวาร ไม่ไม่น่าไว้วางใจ ก็ต้องระมัดระวังฟ้าผ่าเปี้ยงเนี่ย มีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เป็นเรื่องของ การเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ลาภผลค่ะการเงินรายได้นะคะ สิ่งที่ คิดไว้ในใจ ปรารถนาความร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีเนี่ยต้องรู้คุณค่าของการเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา จาก การได้มีธุรกิจเล็กๆที่มั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ บริวารนี้มีส่วนร่วม กับผลประโยชน์รายได้นะกับสิ่งที่ตนเองลงมือทำ ปุตตะนะคะ บุตรหลานบริวารค่ะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ตนเองค่ะต้องเข้าไปเป็น มิตร เข้าไปเกี่ยวข้องการมีส่วนแบ่งการเงินรายได้แก้วแหวนเงินทองค่ะ ก็ระมัดระวัง มีเรื่องราว ของความไม่โปร่งใสนะคะก็ระมัดระวัง คนใกล้ชิดที่สุด เมื่อดาว ดาวพฤหัสย้ายราศีนะคะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปค่ะ ก็จะได้พบกับ ความสำเร็จนะคะ จากสิ่งที่ตนเอง ได้บริหารจัดการ นี่ต้องลงมือทำเองค่ะ ยัง ไม่ ควรที่จะไว้ใจ กับ กับคนใกล้ชิด ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรามา ตามกาลเวลากาลเวลามาบอกให้รู้ นะคะ ล้มลุกคลุกคลาน กับผลประโยชน์การเงินรายได้แล้วมี บุตรหลานบริวาร คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ต้อง จัดการ ด้วยความ เมตตา นะคะ แต่ก็ต้องเมตตาตนเองก่อนที่จะเมตตาคนอื่นนะคะ จึงจะได้ พบกับ ความสำเร็จนะคะ รู้คุณค่าที่ตนเอง มีค่ะ จะได้เริ่มต้นที่สดใสค่ะ สมหวังปรารถนานะคะได้หาการเงินรายได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำการเดินทาง ไกลการเงินรายได้ได้จากชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ก็ต้องคอยระมัดระวังถ้าถามในเรื่องของ ลาภลอยนะ ก็ระวัง ระวังพอต้องท้วมนะ อย่าทุ่มเท หมดตักรักหมดใจนะคะ เอาพอลุ้นนะคะให้พอได้ตื่นเต้นนะคะ เป็นการเสี่ยงนะคะ ระวัง เสียก็เสียไปหมดทั้งตัวนะพอได้มาก็ได้ก้อนโตค่ะ เป็นเรื่องราวของ ลาภที่ดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะคะ ดีๆมีเสียในเสียก็มีดีค่ะ การเงินลาภผลลาภลอยฟลุกๆนะคะ ชอบเสี่ยงโชคค่ะ คน โสดนะคะ คนโสดนะ อุปสรรคปัญหานะเสาเรือนเสาอริศัตรูเป็นยาชูกำลังนะเสาย้าย ไปอยู่ในเรือนปัตตนิ คนโสดก็จะได้พบเนื้อคู่นะคะ คู่มาให้เลือกตนเองก็ เดินทางไปหลายถิ่นที่นะคะ เทวดานางฟ้าจัดสรรไว้ให้แล้วค่ะ มีมาให้เลือกเลยถ้าเลือกแล้วก็ต้องเลือกคนที่ใช่นะ เนื้อคู่ที่เทวดานางฟ้าจัดสรรไว้ให้ มีเกณฑ์ ก็ได้พบรัก นะแต่ก็ระมัดระวัง นะมีคู่แข่งนะคะ ต้องแน่ใจว่าเสาเล็งรักนั้น คู่ของเรามีเจ้าของหรือเปล่านะ คนโสด ถ้ายังไม่แน่ใจ นะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะร่วมการงานกัน นะ เป็นเพื่อน นะมีโอกาส จะได้พบรักนะ รักจริงหวังแต่งแต่ก็ ระวังว่าเขา อย่าร้างหรือยังมีเรือพ่วงมาหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้พบเนื้อคู่ค่ะ ดูให้ดีค่ะ ว่า เป็นเพียงความฝันหรือมายาภาพลวงตานะคะ คนโสด ฝัน ความปรารถนาขยันหารัก ว่าจะมีคู่ ขยันหาการเงินยังโชคดีกว่านะคะมีความสุขยั่งยืนค่ะ คน มีคู่นะมีประเด็นอะไรไหม คนมีคู่อะมิตรภาพ สดใสค่ะ เข้าตามตรอกออกตามประตูค่ะจริงจังตั้งใจค่ะ คิดมากคิดเยอะ คิดช้าคิดนานด้วยงานเงินและความรักมิตรภาพเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ถ้าดูกันไปไกลๆยาวๆยาวเป็นเจ็ดปีเลย ก็จะได้ พบกับคู่ คู่ที่ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ตรงใจเลยขยัน คนละกระเป๋านะ ขยันหารักหารักที่ใครใฝ่ฝันได้พบกับเศรษฐี เศรษฐีคนนี้ ก็จะ คนละกระเป๋าอะนะ พบรักไม่คาดฝันมีเกณฑ์เดินทางแล้ว ด้วยรถราเครื่องบิน เป็นดวงของ คนที่มีประสบการณ์นะคะ เสาร์อุปสรรคปัญหา การแข่งขันสิ่งที่ได้มา เป็นนักต่อสู้ชีวิตค่ะ คนมีคู่คู่ที่เหมาะกับตัวเองเสาเล็งลักนะ อยู่ในเรือนราหูนะเมื่ออังคารราหูครูท่านทักก็ได้พบกับคน เก่งนะคะ รักไม่คาดฝัน ได้พบกันเนื้อคู่ที่จริงเลยค่ะรักจริงหวังแต่ง ไปพบกับคู่มีประสบการณ์นะเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะ ได้แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ร่วมกันเสาเล็งรัก คนมีคู่ก็จะได้มี การค้าร่วมการงานเดินทางร่วมกันค่ะ ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนค่ะจะได้พบ เนื้อคู่ที่มีเกณฑ์เป็นนักเดินทางต่างจากต่างแดนต่างถิ่น นะ คู่แท้ค่ะ นะคู่แท้รักแท้ค่ะ นะคน โสดและคนมีคู่เนี่ยมีโอกาสได้สมหวังค่ะ นะ เริ่มต้นชีวิตที่สดใสค่ะ เหมือนได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะจากการที่ เป็นคนที่ มีความรักและเมตตา ที่ตนเองนะ มีออร่านะคะมีความอบอุ่นค่ะ นี้ อ่ะ protection ไปไหนไกลๆจะรอดแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนแปลกหน้าและสถานที่แปลกสิ่งแปลกถิ่นนะคะ ต้องสวดมนต์อ้อนวอนด้วย ขอท่านที่ อยู่รายล้อมช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ นะเนี่ยเทวดานางฟ้า จัดสรรให้ พบกับ ความสำเร็จนะได้พบกับเนื้อคู่แน่นอนค่ะ จะได้สร้างโลกใบใหม่ ร่วมกันค่ะ นะเมื่อพบแล้วพอใจแล้ว ก็ ระมัดระวังต่อไป นะ นะขึ้นแล้วก็ วนเวียนนะ หมุนวนมาอีกครั้งค่ะก็อย่าประมาท กับการที่ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วนะหาราบผลร่วมกัน นะรักและดูแลเอาใจใส่กันค่ะ ไม่หลงทางแล้วอ่ะ direction มีเป้าหมายค่ะมีป้ายบอกทางไปแล้วมุ่งตรงไปเลยค่ะนะ จอยนะคะเสียงเพลงดนตรีเริ่มบรรเลงนะคะถ้าเลือกได้ก็เลือกความสุขนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขมาเยือนแล้วค่ะ แค่ให้ระมัดระวังระหว่างทางที่เกี่ยวข้องกับญาติมิตรพี่น้องบุตรหลานบริวารที่เข้ามา มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการ งานและการค้าขายของเราค่ะ อ่ะเป็นผู้ให้ค่ะอบอุ่นใจดีมีเมตตาค่ะได้เติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้ผลตอบแทนก็คือ เลือกความสุขได้นะคะ เลือกความสุขได้ด้วยการบริหาร ด้วยตัวเราค่ะ นี่ก็คือดาวเสาร์เล็งลัคนานะคะ อุปสรรคปัญหาการแข่งขัน ต่อสู้ค่ะ ก็ได้พบกับ หุ้นส่วนนะคู่มิตรอุปถัมภ์นะคะให้พบกับความรุ่งเรืองก้าวหน้าได้พบกับผู้ใหญ่เจ้านาย ช่วยเหลือค่ะ นะมีโครงการ ไปสู่ ความสุขนะคะได้เติมเต็มจิตวิญญาณของความอของความเป็นผู้ให้ค่ะโชคดีนะคะ รวยค่ะนะ